เพื่อนค่ะนี่ก็คือบริเวณโดยรอบของแคมปิ้งนะคะ วันนี้อากาศ แปด องศานะคะ วันนี้นิวและสามีเราก็จะไปออกรอบเล่นกอล์ฟนะคะ ก็ลองดูนะคะ รถบ้านคันนี้ก็ใหญ่มหึมานะคะ อย่างรถบ้านคันนี้นะคะ มันจะเหมือนกับรถ รถบรรทุกนะคะ รถหกล้อสิบล้อนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านได้นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะคะ บาทนะคะ ก็ล้านยูโรขึ้นนะคะ สวยนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ คือณจุดพักรถแห่งนี้นะคะ เราเรียกว่า เราเราเราไม่เรียกว่าแคมปิ้งนะคะ เราเรียกว่าจุดพักรถนะคะ หรือว่า Stellplatz นะคะ ก็คือเป็นจุดพักรถนะคะ แล้วก็มีบริการนะคะ บริการห้องน้ำซักล้างนะคะ แล้วก็ไฟฟ้านะคะ คือทุกคนก็จะอยู่กันแบบว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ไม่วุ่นวายกันนะคะ เนี่ย สภาพรถรถราคาเนี่ยค่ะ เป็นยี่สิบล้านเลยนะคะ หลากหลายนะคะ มีทั้งจากเดนมาร์กนะคะ จากเยอรมนีนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ รถบ้านนี่มันไม่ใช่คันเล็กๆเลยนะคะ เนี่ย นี่ก็มาจากเดนมาร์กนะคะ คือพากันหลบหนาวนะคะ มาเที่ยวประเทศสเปนนะคะ สวยนะคะ มีมีหลากหลายรถมีมีหลากหลายรูปแบบดูคันนี้นะคะ โอ้โห นี่ คันนี้ก็ประมาณสี่สิบล้านได้นะคะสี่ Hello good morning คันนี้ก็ประมาณสี่สิบล้านบาทได้นะคะ คันนี้เจ็บจริงๆนะคะเนี่ย ว้าว ไอ้ตรงที่โผล่มาเนี่ย มันสามารถที่จะ มันสามารถที่จะดึงคะปิดเข้าไปข้างในได้นะคะ แต่เวลาจะเข้าจอดเนี่ยเขาก็จะเปิดออกมานะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ เป็นรถบัสเลยนะคะเนี่ย คันนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่สามสิบล้านนะคะสามสิบล้านบาทนะคะ ดูก็เป็นขวัญตานะคะ โอ้ซูเปอร์คอนโดเดคอนคอนคอนโคเดนี่ ผลิตรถออกมาเนี่ย แต่ละรุ่นนะคะ ราคาก็ อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องประมาณสิบล้านหรือห้าล้านบาทขึ้นนะคะ สวยข้างในมีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าหน่อย แต่ก็ยังความเป็น smart นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือเราก็มีโอกาสได้เห็นรถบ้านหลากหลายนะคะ จะมีโช้คข้างล่างจะมีโช้คเห็นไหมคะ หนุนอีกทีหนึ่งนะคะ หนุนอีกทีหนึ่ง ใหญ่สะใจนะคะเนี่ย คันนี้จากนิวที่นิวดูนะคะ อยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านบาทนะคะ นี่ก็ใหญ่ นี่คือรถที่รถบ้านที่ชาวยุโรปใช้ใช้กันนะคะ ส่วนพวกนี้เขาก็จะเดินทางกันนะ เดินทางทั่วรอบยุโรปนะคะ เขาจะเริ่มเดินทางตั้งแต่เดือนนี้นะคะ เดือนกุมภายาวไปถึง ยาวไปถึงเดือน เดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็ยาวไปถึงเดือนกันยาเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นกลุ่มของพวกเกษียณนะคะ ที่หยุดงานแล้วหรือไม่ก็สามารถทำงานนอกบ้านได้นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้เจ็บนะคะ คันนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะคะ อือหือ จริงๆแล้วไอ้ด้านข้างที่มันโผล่มาเนี่ย มันโผล่มาได้อีกนะคะ แต่คันนี้ว่ามันติดต้นไม้นะคะ นิวคิดว่านะคะ สวยนะคะ คันนี้สวยมหึมานะคะ ดูเป็นขวัญตานะเพื่อนๆสำหรับคนที่รักและชื่นชอบนะคะ การเดินทางนะคะ Hello นี่นะคะ นี่ก็คือแผนที่นะคะ ที่เขาเคยเดินทางมาแล้วนะคะ สีแดงนะคะ ข้ามเรือข้ามฟากก็คู่ คันนี้นะคะก็ เคยเดินทางมาหลายประเทศนะคะ จะเป็นแค่อาจจะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ที่เขาเคยเดินทางมานะคะ จากเดนมาร์กนะคะ รถมันมาจากจีนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้นิวชอบนะคะเนี่ยคันใหญ่ๆอย่างนี้มันสะใจจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือนี่ก็คือบริเวณของ Steel Plus นะคะ ก็คือบริเวณของจุดพักรถนะคะ ดูคันนี้นะคะก็คือพ่วงรถเบนซ์มาด้วยนะคะ ส่วนตัว ก็คือว่าสามารถที่จะรถบ้านคันใหญ่เลยนะคะ คอนโรเด้คันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็พ่วงเบนซ์สปอร์ตมาด้วยนะคะสำหรับคนที่เขาเดินทางระยะไกลๆระยะยาวๆนะคะ เอาทั้งบ้านมาแล้วก็ทั้งรถมาด้วยนะคะของอย่างนี้นะคะ มันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าชอบแบบไหนแนวไหนนะคะ แล้วก็มันอยู่ที่หลักทรัพย์นะคะ แต่ความสุขและความสำคัญเลยก็คือว่าความสำคัญเลยสิ่งสำคัญก็คือความสุขนะคะ ความสุขที่ได้เดินทางนะคะ คือมันเป็นชีวิตของนักเดินทางนะคะ ได้มีโอกาสหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เดินทางรอบโลกนะคะ ทั่วยุโรปนะคะ อืม นี่นะคะ โอ้โห นี่ก็มี มีบันไดลงต่างหากนะคะ เนี่ย โอ้โห คันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านนะคะ หรืออาจจะมากถึง สามสิบ ล้านก็ได้นะคะ บาทนะคะ พูดถึงเงินบาทนะคะ นี่เบลเกียนะคะ มันเป็นเรื่องของความสุขส่วนตัวนะคะ พวกของประเภทนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็มันเป็นเรื่องของ ของนักเดินทางนะคะ คนที่ชอบการเดินทางนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศยุโรปเนี่ยมันน่าเที่ยวนะคะ มันสวยสวยงามน่าเที่ยวแล้วก็ความปลอดภัย แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ เวลาที่เราขับรถบ้านเนี่ยในยุโรปนะคะ หรือว่าที่ไหนก็ตามนะคะ จุดพักรถเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ คือเราสามารถใช้ไฟฟ้าได้ห้องน้ำได้แล้วก็ซักล้างได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เฉพาะบริเวณของรถบ้านเท่านั้นนะคะ ยาวไปถึงนู้นเลยนะคะ มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะของชีวิตนะคะ ได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะ นี่ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านนะคะ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ <laughs> ก็เป็นบุญตานะคะ ได้เห็นสดๆนะคะ